คลิปเหรอ
สวัสดีครับ กลับมาแล้วครับ มาม่าภาค2ครับผมนี่ครับกำลังต้มน้ำเดือด สไปซี่คูณ2ครับผม ทีนี้น้ำมันระเบิดครับผม เผ็ดกว่าเดิม2เท่านะครับผม Limited Edition นะครับผม รุ่น Limited เลยนะครับ ซองนี้ ซื้อได้ที่ไหนนะครับ ซื้อได้ตามอะไรนะ
ท็อป
ไม่ใช่ท็อปดิ
หนูซื้อมาจากท็อป
ท็อป เอาท็อป ซื้อจากท็อปแล้วก็ B2S นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้ต้มน้ำเดือดกำลังจะใส่ลงถ้วยละ เรียบร้อยครับ เราต้มไปแล้ว แล้วก็ในซองจะมีน้ำ น่าจะเป็นน้ำซุปพริกนั่นแหละครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงครับ ตรงนี้ มีแค่2ซอง ส่วนมาม่าก็อยู่ในนี้ วิธีทำไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราจะคนก่อนนะครับผม ให้มันทั่วแป๊บหนึ่ง ต้องต้มอย่างนี้ครับ เส้นดูเหมือนจะเยอะมากครับ แบ่งกันกินก็ได้นะครับ แบ่งกันเผ็ด เดี๋ยวอ่านวิธีทำแป๊บหนึ่ง ทันไหมเนี่ย ต้มมาแล้วเพิ่งมาอ่านเดี๋ยวนะ ใส่ซองลงไปน้ำ600 มิลลิลิตร เขาบอกว่าให้เอาอะไรวะ น้ำออกจนเหลือประมาณ8ช้อนโต๊ะนะครับ ในน้ำซุป แล้วรออีกอบอีก30 นาที แล้วก็เติมเครื่องปรุงได้เลยครับผม
อบไงวะ
อบก็คือปล่อยทิ้งไว้นั่นแหละ นี่เราก็จะต้มกี่นาทีไม่รู้ครับ ป้ายมันบัง เอาพอให้เส้นมันสุกก็พอครับ ตอนนี้เส้นเริ่มนุ่มๆนิดนึงแล้ว
หาเส้นมันใส
ครับ อิ่มแน่เลยครับ ถ้วยเดียวนี่อิ่ม มีเครื่องปรุงปะ หมูเหมอ หมูหมากาไก่มีปะวะ
อ๋อ ลูกชิ้นหนูซื้อมาให้ก่อน
อ๋อมีลูกชิ้นด้วยครับ เป็นบุญครับ คิดว่าจะรอด คิดว่าจะได้กินแต่เส้นแล้วครับผม มีเครื่องเคียง
หนูหาก่อนนะหนูหาไหนวะลูกชิ้นอะ
นะครับเราต้มสักประมาณ 2-3 นาทีก็น่าจะได้แหละ คือที่ต้มเพราะว่าให้เส้นมันนุ่มครับแล้วก็ใส
กินไปแล้วเนี่ยลูกชิ้น
เอาชิบหายลูกชิ้นไอ้แต้จิ๋วนะ
ลูกชิ้นหายไป
เรียบร้อยแล้วครับ เมื่อวานซัดไปเรียบแล้วครับ
มีคนเอาไปกิน
หมดกันจบกันชีวิต
ไปถามยายก่อน
ไม่มีลูกชิ้นกินแล้วครับ
ถามยายก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะมารอดูอีกทีนะครับ โอเค ตอนนี้เส้นน่าจะได้ที่แล้วครับผม นี่ครับ เส้นออกจะนุ่มๆแล้ว <coughs> เขาบอกให้อย่างเงี้ยครับ ต้มในน้ำเดือดอย่างนี้ก็สัก5นาทีครับผม นี่ก็จะได้เส้นที่ใสๆนุ่มๆนิดนึง อ่ะ เสร็จแล้ว แค่นี้ครับ โคตรง่ายเลย ปิดไฟ ปิดตรงไหน ปิดเลยนะ
ปิดเลย
ปิดแล้วครับ ปึ๊บ เรียบร้อย แล้วก็เราจะมาใส่เครื่องปรุงนะครับผม อ่ะ หญิงใส่ หญิง ใส่เครื่องปรุง
แค่ไหน
เนี่ย
เอ้ยมันต้องตักออกมาก่อนน้ำแค่8
เฮ้ย
ช้อน
ไปช้อนโต๊ะ อันนี้เราจะขี้โกงกันละ
แล้วเดี๋ยวค่อยใส่อ่ะ
โอเค เราจะมาใส่กี่ช้อนนะ 7-8 ช้อนโต๊ะครับนี่ ช้อนโต๊ะหรือช้อนชาวะ
โต๊ะดิ
อันนี้มันช้อนโต๊ะถูกละ1ครับ เพื่อความอร่อย2 3ไม่ได้ป้อนนะครับเดี๋ยวมันไม่อร่อย4เอาลืมละ4ละ5 6 7ใส่ตามสูตรเขาครับมันจะได้อร่อย8เรียบร้อยครับ8ช้อนโต๊ะ แล้วก็เราจะมาดูเครื่องปรุงกันนะครับ นี่อันนี้คืออะไรไม่รู้ครับ ปึ๊บโอ้สาหร่าย สาหร่ายครับสาหร่าย seaweed ภาษาอังกฤษนะครับวันละคำ แล้วนี่เราก็จะมา ดูเครื่องมันนะครับว่ามันจะจัดขนาดไหนมาดูกันนะครับ กลิ่นโคตรหอมเลยอ่ะ น้ำพริกจะราดให้ดูนะครับ รืด ดูสีสิครับพี่น้อง
รูดด้วยรูด
สีมันออกแดงๆนะ นี่ครับ รับรองครับแสบถึงรูทวารหนัก ดูสีก็รู้ครับแม่งน่าจะเผ็ดป่ะ
กินคนเดียว
สู้พริกกะเหรี่ยงได้ไหมเนี่ย ฮะ นี่ครับนี่แตะให้ดูตรงนี้นะครับมันสีมันซ่อนเร้นจริงๆ เสร็จละ
นู่นหลังบ้าน
ทิ้งกัน มาแล้วเดี๋ยวเราจะมาคนนะครับ คนกัน
น้ำเยอะไปป่าวะ
ไม่หรอกมันกินเดี๋ยวมันเค็มเกิน ต้องสูตรเขานะมันจะได้ คือเขาบอกเผ็ดคูณ2มันยังไงมันเราก็กินหมดมันก็เผ็ดอยู่ดี โหดูพริกดิ
เดี๋ยวคนไว้ก่อนนะให้มันอืดหน่อยหนึ่ง
ให้มันแช่ไปเลยเหรอนี่ครับ
มันจะได้เข้าเส้น
มันกำลังจะไปถึงรูทวารหนักเรา สีนี่มันแบบว่ายังกับซกเล็กเลยครับผม ยังกับพวกลาบอะไรนะดิบๆอะ
ลาบเลือด
ลาบเลือดอะครับผม นี่เรากินลูกกินลาบกันหรือเปล่าเนี่ย ถ้าไปทำน้ำตกนี่น่าจะอร่อยเนาะ น้ำตกเกาหลีอะไรเงี้ย ดูท่าจะเผ็ดมากครับ ขอสักชิมสักคำดิ แสบครับ คิดหนักแล้วครับจะกินหมดไหมเนี่ยอร่อยอร่อย บอกได้คำเดียวขอชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวขอชิมก่อนมันคำเดียวยังไม่รู้หรอก
กินไปเรื่อยๆ
อย่าเพิ่งซดน้ำไปรู้สึกจะแสบปากแล้ว แป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ร้อนในอยู่ จะไหวไหมวะ
ให้ยายชิม
ใช่ย่อยแล้วเนี่ย มาม่าต้มยำยังสบายกว่าอีกวะ แต่อร่อยมาก คือบอกคำเดียวครับถ้าใส่พวก หมูสับต้มยำ ใส่พวกเครื่องเคียงนะ โคตรอร่อยเป็นมาม่าที่อร่อยมากครับ เหมาะสำหรับคนไทยครับแต่คนเกาหลีมันกินกันป่าวะ หรือมันส่งออกมาให้ประเทศไทยครับคนเกาหลีไม่กินกันอะไรเงี้ยแต่อร่อยจริงๆครับ คือเผ็ดจริงๆ เผ็ดกว่าเดิมเยอะครับแต่ว่าอร่อยครับ รสชาตินะครับ เต็ม10ให้ 9.9 เลยครับ ความเผ็ดความอร่อยสำหรับคนไทย ถ้าใส่เครื่องไปนี่บอกได้คำเดียวครับ อร่อยกว่าที่ขายในห้างอีก จริงๆ ไปดูสีอีกทีครับ เราจะไม่ทำคลิป กินให้หมดดีไหมเนี่ย ยังไงก็กินหมดอยู่แล้วครับตอนนี้โคตรหิวเลย ไม่ต้องห่วงนะว่าผมจะกินไม่หมด กินหมดแน่นอนครับเดี๋ยวเราจะรอดูตอนกินอีกทีโอเค ตอนนี้ เรามาได้ครึ่งทางกว่าแล้วครับดูหน้านะครับโคตรเผ็ดเลย ตอนกินอร่อยมากครับจริงๆบอกได้คำเดียวว่าตอนกินโคตรอร่อยครับ พอหยุดกินได้ประมาณ1 นาทีครับ หาน้ำเลย แบบว่าโอ้โหน้ำมูกไหลหมดเลยครับ คือต้มยำกุ้งบ้านเรานี่กระจอกครับ ขออนุญาตเช็ดนิดนึงครับคือ มันเผ็ดจริงๆครับดูสี นี่ครับเรามาถึงจุดนี้ครับ กลัวไม่อิ่มครับไข่สักฟองดูเลือดดิดูสีไข่ดิครับ ให้ดูครับสี เผ็ดไม่เผ็ดก็ให้ดูแล้วกันครับซีดเลย
ไข่ร้อน
ดูนะครับ ไข่ออกไปกลายเป็นสีเลือดไปแล้วครับนี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ มือซูมใกล้ๆเลย ขออนุญาตกินเฉยๆนะครับ เผ็ดจริงๆครับ ตอนกินไม่เท่าไหร่ครับพอหยุดกินเท่านั้นแหละ
มือไม้ยะสั่น
เป็นมาม่าที่อร่อยมาก ไม่เคยกินมาม่าอร่อยขนาดนี้นะมาก่อนเลยจริงๆเส้นนี้ก็โคตรอร่อย คนไทยน่าจะชอบครับ บอกได้คำเดียวครับ เผ็ดพอกับส้มตำครับ แสบเลยครับ พรุ่งนี้รู้กัน แสบตูด ใกล้จะหมดละ ไม่ต้องขำครับ เดี๋ยวจะได้ท้าทุกคนนะครับ ที่ทำ channel ครับ ใกล้หมดละ อร่อย ยืนกินเลยนะครับ ได้ลม
แล้วหนูจะได้กินกระเพาะปลาหนูไหม
ผมนี่ซึ้งเลย ยิ่งกินยิ่งเศร้าครับ เผ็ดไม่เผ็ดก็ดูเองแล้วกันครับ โอ้ย เรื่องมันเศร้าครับ อย่างกับดูซีรีส์เกาหลีครับน้ำตาไหล คือภาคแรกก็ยังเผ็ดแล้วนะ แต่อาจจะเผ็ดไม่มาก อันนี้คูณ2จริงๆครับ จะหมดแล้ว โอ้ย ใกล้แล้ว เส้นสุดท้าย ดูน้ำครับ ให้ดูสีกันชัดๆครับ พอก่อนครับ ดูหน้าครับ ผมเผ็ดคนเดียวไม่ได้นะครับ หาน้ำกินน้ำแบบนี้โคตรเหงื่อแตกพักเลย เป็นการกินที่แสบสันจริงๆ ขอท้าครับผม ขอท้า channel รถ ทุก channel ครับผม <laughs> คนเดียวไม่เอาครับ ทุก channel ครับที่ทำเกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์นะครับผม หรือ channel อะไรก็ได้อื่นๆ ถ้าได้เข้ามาดูนะครับ ขอท้าคนที่เข้ามาชมแล้วกันครับ แล้วก็ทุก channel ที่เป็น channel รถมอเตอร์ไซค์ต่างๆ ไม่ว่าจะรถเล็กรถบิ๊กไบค์นะครับ ขอท้ากินมาม่าตอนนี้ครับ ทำคลิปมากินครับ มันเผ็ดจริงๆครับ คือตอนกินอร่อยมาก บอกได้คำเดียวครับโคตรอร่อยครับ แต่ตอนกินเสร็จเนี่ยจะเป็นอย่างที่เห็นครับ คือ อยากจะไม่กินน้ำนะครับ แต่ดูครับ เหงื่อนี่ออกเป็นเม็ดๆเลยครับ อร่อยมากครับ เป็นพริกเกาหลีที่แสบสัน ซีดเลย คูณ2ครับ อย่าลืมนะครับ ขอท้าทุกคนนะครับผม channel ทุก channel เลยที่เป็น channel รถนะครับ ใครไม่ได้มาดู เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไปให้ครับ <laughs> โดนกันหมดขอท้าคนขับบิ๊กไบค์ครับ มอเตอร์ไซค์เล็กกินกันครับ อร่อยจริงๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ไปกินน้ำก่อน เผ็ดครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ